อีสานมีเรื่องเล่าภูมิใจเสนอตอน ภพคู่ขนาน เรื่องราวจะเป็นเช่นไร เชิญรับฟังได้เลยครับ ย้อนกลับไปเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วณหมู่บ้านแห่งหนึ่งชื่อบ้านดง อยู่ในแถบภาคอีสานตอนล่าง สมัยนั้นชาวบ้านดงยังใช้ชีวิตกันแบบเรียบง่ายสิ่งอำนวยความสะดวกไม่มีเหมือนกับปัจจุบัน ไม่ต้องพูดถึงเรื่องรถยนต์ ถ้าบ้านไหนมีมอเตอร์ไซค์ก็ถือว่ามีฐานะพอสมควรส่วนใหญ่ทุกคน ที่จะเดินทางไปทำธุระในอำเภอ ก็จะรอรถสองแถว ซึ่งจะวิ่งวันละสองเที่ยวเท่านั้น คือรอบเช้ากับรอบบ่าย แต่ถ้าหากชาวบ้านคนไหนมีจักรยานส่วนมากก็จะไม่ง้อรถสองแถว จะถีบจักรยานเข้าไปในอำเภอเอง เพราะบ้านดงอยู่ห่างจากอำเภอเพียงสิบกิโลเมตรเท่านั้น ตัดมาช่วงเดือนมิถุนายน ช่วงที่เป็นฤดูฝน ชาวบ้านทุกคนต่างก็พากันออกไปทำนา และสมัยนั้นชาวบ้านก็นิยมขนข้าวขนของพาลูกๆออกไปนอนที่เถียงนา ในหมู่บ้าน ก็จะให้คนชราอยู่เฝ้าสิ้นฤดูการทำนา ถึงจะพากันย้ายกลับเข้ามาในหมู่บ้าน ส่วนคนชราบางคน ที่เบื่อจะนั่งนั่งนอนนอนตอนกลางวัน ก็จะออกไปหาลูกหลานที่ทุ่งนา พอเย็นๆก็จะกลับเข้ามานอนในหมู่บ้าน พล เด็กหนุ่มวัยสิบเอ็ดปีซึ่งตอนนี้เขาเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เขาเป็นหนึ่งในนั้นที่ต้องตามพ่อแม่ออกไปนอนที่ทุ่งนา โดยบ้านของเขาห่างจากทุ่งนาประมาณสามกิโลเมตรทุกๆตอนเช้า เขาจะต้องรีบอาบน้ำแต่งตัวเดินเท้าเข้ามาในหมู่บ้าน โดยนำกับข้าวที่พ่อกับแม่ฝากมาให้ตากับยาย หรือบางวันพ่อก็จะฝากแบตเตอรี่ให้มาชาร์จภายในหมู่บ้านด้วยพ่อแบตเตอรี่ส่องกบส่องปลาสมัยนั้นต้องชาร์จที่บ้านของคนที่มีตู้ชาร์จไฟ ไม่ได้สะดวกสบายเหมือนอย่างทุกวันนี้ ให้เขาชาร์จไว้ทั้งวัน พอตอนเย็นเลิกเรียนก็จะมารับ โดยชาร์จครั้งละห้าบาทจากนั้น พลก็เดินทางไปโรงเรียนต่ออีกสองร้อยเมตร พอตอนเลิกเรียนพลก็จะแวะมาที่บ้านของตา และไปเอาแบตเตอรี่ที่ชาร์จไว้เสร็จแล้วก็จะเดินเท้าออกไปทุ่งนาหาพ่อแม่ ใช้เวลาไม่นานมากนัก พลก็เดินทางไปถึงที่ทุ่งนาดวงอาทิตย์ก็ยังไม่ตกดิน พลก็เดินไปเล่นกับพ่อแม่ ที่กำลังถอนต้นกล้าเพื่อจะเอาไว้ดำนาในวันพรุ่งนี้ เมื่อแสงตะวันใกล้ลับขอบฟ้าพ่อกับแม่และพล ก็พากันไปอาบน้ำที่บ่อของเขา ทั้งสามพ่อแม่ลูกอาบน้ำเสร็จแล้วพลกับแม่ก็เดินกลับไปที่เถียงนาส่วนพ่อก็หาบน้ำเพื่อจะเอาไว้ดื่มและใช้สอยที่เถียงนา ชีวิตสมัยนั้นช่างสงบเรียบง่ายไม่มีแสงสีหรือเทคโนโลยีใดๆมีแต่ธรรมชาติและเสียงกบเขียดตามท้องไร่ท้องนาเท่านั้น เมื่อมาถึงเถียงนา แม่ก็จุดตะเกียงขึ้น ส่วนพ่อเมื่อเทน้ำใส่ตุ่มแล้ว ก็มานั่งสอนการบ้านให้กับพลสอนผิดสอนถูกบ้างก็ตามภาษาคนสมัยนั้นที่เรียนไม่ค่อยสูงมากนัก ส่วนแม่เมื่อตากผ้าเสร็จ ก็ลงมือทำกับข้าวพ่อเมื่อสอนการบ้านพลเสร็จก็ไปเติมฟืนสุมไฟไล่ยุงให้กับควาย ที่ผูกเอาไว้ไม่ไกลจากเถียงนา แม่ทำกับข้าวกับปลาสุกแล้วก็จัดสำรับออกมาวางเรียกพลกับพ่อให้มานั่งล้อมวงกินกันอย่างอร็ดอร่อย จากนั้นก็พากันเข้านอน พลกับพ่อแม่ก็ใช้ชีวิตกันแบบนี้กันทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่งพลเดินทางไปโรงเรียนตอนเช้าก็นำห่อข้าวไปส่งให้ตากับยายเหมือนเดิมก่อนจะไปโรงเรียนแต่พอตอนเลิกเรียนเพื่อนของพลที่ชื่อเอกพ่อแม่ของเขา ก็ย้ายกลับเข้ามานอนในหมู่บ้านแล้วเพราะที่นาของพ่อเอกไม่ค่อยเยอะจึงได้ย้ายกลับเข้ามาในหมู่บ้านก่อนใครเพื่อน และเย็นวันนี้พลกับเอก ที่เล่นกันที่โรงเรียนทั้งวัน พอตอนเลิกเรียนเอกก็ชวนให้พลเล่นด้วยกันต่อในหมู่บ้าน ตอนแรกพลก็บอกเอกว่า ไม่ได้ต้องรีบกลับทุ่งนาเดี๋ยวมันจะมืดค่ำเสียก่อนแต่เอกก็ตื้อพลพลต้องยอมอยู่เล่นด้วย ก็ตามภาษาเด็กๆเมื่อเล่นกันอย่างสนุกสนานก็จะลืมเวล่ำเวลา จนกระทั่งพ่อของเอกมาเห็นพล ที่ยังคงเล่นกับเอกอยู่ ทั้งๆที่ตะวันใกล้ตกดินเต็มทีแล้ว ไอ้พล เอ็งไม่กลับทุ่งนาไปหาพ่อกับแม่เองหรือ นี่มันก็ใกล้จะมืดแล้ว เดี๋ยวพ่อกับแม่เองก็เป็นห่วงเอาหรอก เมื่อพลได้ฟังเช่นนั้นก็ตกใจเพราะเขาเล่นจนลืมดูเวลาจริงๆ จากนั้น พลก็เก็บกระเป๋าก่อนจะลาเอกแล้วรีบวิ่งไปที่ทุ่งนาทันทีส่วนพ่อแม่ของพล ทั้งสองก็คิดว่าวันนี้ พลน่าจะนอนอยู่ที่ในหมู่บ้านกับตา แต่เมื่อพลทั้งวิ่งทั้งเดินมาไกลได้ประมาณกิโลกว่าๆดวงตะวันก็ลับขอบฟ้าไปและก็มืดลงอย่างรวดเร็วพลก็เดินผ่านทุ่งนาของคนอื่นๆมาเรื่อยๆและผ่านป่าบ้างเล็กน้อย และตอนนี้บรรยากาศก็มืดลงเกือบสนิท ถนนลูกรังและทุ่งนาป่าไม้รอบๆมองเห็นพอสลัวแต่พลก็ใช้เส้นทางนี้อยู่เป็นประจำทุกวันความมืดจึงไม่ค่อยเป็นอุปสรรคสักเท่าไหร่นักแต่ในระหว่างพลกำลังวิ่งอยู่นั้นหางตาของเขาก็เหลือบไปเห็นผู้คนมากมาย ยืนเรียงรายอยู่เต็มสองข้างทางบางคนก็กวักมือเรียกเขา พลรู้สึกได้ทันทีว่าเหตุการณ์เริ่มไม่ปกติ ตอนนี้พลกลัวจนรู้สึกชาไปทั้งตัว แล้วเขาจึงออกวิ่งให้เร็วมากกว่าเดิมทำเป็นมองไม่เห็นผู้คนพวกนั้นแต่เสียงเรียกของพวกมันก็ยังดังไล่หลังตามมาเรื่อยๆตลอดเส้นทาง จนกระทั่ง มาถึงโค้ง ที่จะเลี้ยวเข้าเถียงนาของพล ทุกอย่างก็เงียบลงกลับมาเป็นปกติ พลรีบวิ่งเข้าไปหาพ่อแม่ในเถียงนาพล เอ็งไปทำอะไรมาถึงกับมืดค่ำอย่างนี้ ผมอยู่เล่นกับไอ้เอกในหมู่บ้าน จนลืมดูเวลา พ่อกับแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรพลมากนักพ่อจึงส่องไฟพาพลไปอาบน้ำที่บ่อ ก่อนจะพากลับมาที่เถียงนา และในระหว่างที่สามคนพ่อแม่ลูก กำลังพากันนั่งกินข้าวอยู่นั้นพลก็พูดขึ้นว่าพ่อ เมื่อตอนที่ผมวิ่งกลับทุ่งนา ระหว่างทาง ผมมองเห็นคนมากมาย ยืนเรียงรายอยู่สองริมทาง บางคนก็กวักมือเรียก บางคนก็ตะโกนแต่ผมไม่สนใจ ผมรีบวิ่งมาที่เถียงนาอย่างเดียว เมื่อพ่อกับแม่ได้ฟัง ก็หันมามองหน้ากัน แล้วบอกกับพลว่าเอ็งคงจะกลัวจนคิดมากไปเองนะไอ้พล มันไม่มีอะไรหรอกพลก็ไม่ได้พูดอะไร นั่งกินข้าวกับพ่อแม่ต่อ เมื่ออิ่มแล้วก็พากันเข้านอนจนกระทั่งเช้าวันใหม่ได้มาถึง พลก็อาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียนอย่างเช่นทุกวันพลเดินผ่านจุดเมื่อวานมันก็ไม่มีอะไร ไม่น่ากลัวเพราะมันเป็นตอนกลางวัน พลก็ยังไปเรียนตามปกติ พอเลิกเรียนก็ไปเล่นที่บ้านของเอก พลก็เล่าเรื่องเมื่อวานให้เอกฟัง และพ่อของเอกก็นั่งอยู่บริเวณนั้นพอดี แกก็ได้ยินที่พลเล่า แกก็ขำออกมาก่อนจะพูดขึ้นว่าไอ้พล ผีสางมันมีที่ไหนกันล่ะวะ กูอยู่มาจนอายุปูนนี้แล้ว กูยังไม่เคยเห็นสักทีถ้ามันมีจริงนะ กูจะตบกระบาลมันเลียงตัวเลย ครับ ไม่มีก็ไม่มี ส่วนวันนี้พลก็เล่นกับเอกแค่เพียงแป๊บเดียวจากนั้นก็เดินทางกับทุ่งนา และคืนนั้นฝนก็ตกลงมาค่อนข้างที่จะหนัก จนเวลาผ่านไปนานพอสมควร ฝนก็เบาลง ตกเพียงปรอยๆเท่านั้น กบเขียดก็พากันร้องละงม พ่อของเอก จึงเอาแบตเตอรี่คาดที่หัวสะพายข้อง เพื่อออกจับกบจับเขียด มาไว้เป็นอาหาร พ่อของเอกส่องกบมาเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงบริเวณทุ่งนาสลับกับป่า เพียงเล็กน้อยที่พลเล่าให้ฟัง ว่าเจอผู้คนมากมายเมื่อตอนเย็นพ่อของเอกที่นึกถึงพลเล่าเป็นเรื่องไร้สาระ จากนั้นก็เดินส่องกบต่อไป แต่ในจังหวะที่แก ก้มลงจับกบอยู่นั้น พอเงยหน้าขึ้นมาทุกสิ่งทุกอย่างบริเวณนั้นก็เปลี่ยนไป เป็นที่ที่แกไม่เคยเห็นมาก่อน และที่น่าตกใจไปมากกว่านั้นก็คือ มีผู้คนมากมายยืนรายล้อมไปหมดแล้วคนพวกนั้น ก็พากันเดินเข้ามาหาแก แล้วภาพทุกสิ่งทุกอย่างก็ตัดไป เมื่อแกตื่นขึ้นมา พ่อของเอกก็พบว่า คนพวกนั้นได้พาแกมาที่ไหนสักแห่งต่างก็พากันกินดื่มร้องรำทำเพลงอย่างสนุกสนานพ่อของเอก ก็พลอยสนุกสนานไปกับเขาด้วย ถึงแกจะแปลกใจอยู่บ้าง ตัดมาเช้าวันใหม่ เมื่อพลกำลังเดินทางไปที่โรงเรียนอยู่นั้น ระหว่างทาง ก็เจอเข้ากับพ่อของเอกที่นอนหมดสติอยู่ริมทาง เรียกยังไงก็ไม่ตื่นด้วยความตกใจ พลจึงรีบวิ่งกลับไปหาพ่อกับแม่ของเขา ที่กำลังดำนาอยู่ เมื่อพ่อกับแม่ของพล มาถึง จุดที่พ่อของเอกนอนอยู่ ก็ทั้งตบหน้าทั้งเรียกแต่พ่อของเอกก็ไม่ตื่นขึ้น แต่แกยังคงหายใจอยู่ พ่อของพลก็ไม่รู้จะทำยังไง แบกพ่อของเอกเข้าไปในหมู่บ้าน เมื่อเข้าไปถึงในหมู่บ้านแล้วผู้คนต่างก็พากันมามุงดู เมื่อคนเฒ่าคนแก่ ได้เห็นเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ผีมาเอามันไปอยู่ด้วย เมื่อแม่ของเอกได้ฟังเช่นนั้นก็ร้องไห้ร้องห่มออกมาและขอร้องให้คนเฒ่าคนแก่ช่วยเหลือผัวของแกด้วย คนเฒ่าคนแก่ก็รับปาก จากนั้นก็ไปเชิญหมอธรรม ภายในหมู่บ้าน และหมู่บ้านอื่นอีกสองคน รวมกันเป็นสามคน เพื่อจะไปนั่งทำพิธี จุดที่พ่อของเอกหมดสติเมื่อคืน จนกระทั่งเย็นวันนั้นได้มาถึง หมอธรรมทั้งสาม ก็พากันแต่งองค์ทรงเครื่อง ชุดขาวห่มขาวพร้อมกับสะพายย่ามประจำตัวและอุปกรณ์อื่นๆหมอธรรมหนึ่งในนั้น ก็ยังบอกกับแม่ของเอกว่า ถ้าภายในหนึ่งชั่วโมงพ่อของเอกรู้สึกตัวก็แสดงว่า พ่อของเอกได้กลับมาแล้ว แต่ ถ้าหากครบหนึ่งชั่วโมง พ่อของเอกยังไม่รู้สึกตัว นั่นก็หมายความว่าผีพวกนั้นไม่ยอมคืนพ่อของเอกให้ และพ่อของเอกก็จะสิ้นลมหายใจตายไปในที่สุด ชาวบ้าน ต่างก็พากันลุ้นเอาใจช่วยหมอธรรมทั้งสามให้พาพ่อของเอกกลับมาให้ได้ เมื่อหมอธรรมทั้งสามไปถึง ก็เริ่มทำพิธี ไม่นานผีพวกนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นรายล้อมหมอธรรมทั้งสามเอาไว้พวกท่านอยู่คนละโลกกับเรา เหตุใดถึงมาเอาคนในเมืองมนุษย์ไปล่ะ ไม่มีอะไรมากแค่คนผู้นี้ ได้กล่าวท้าทายพวกข้าเอาไว้ พวกข้าจำเป็นจะต้องทำให้มันรู้ ว่าภพคู่ขนาน หรือพวกข้านั้นมีอยู่จริง จะมีอยู่จริงหรือไม่ พวกท่านก็ไม่ควรทำเช่นนี้เพราะทุกคนต่างมีกรรมเป็นของตนเอง แม้แต่พวกท่านก็เช่นกัน งั้นท่านทั้งสาม ลองถามมันดูว่ามันอยากจะกลับไปกับพวกท่านหรือไม่ และผีพวกนั้น ก็นำวิญญาณพ่อของเอกออกมา และดูเหมือนว่าตอนนี้ พ่อของเอกจะมีความสุขยิ้มแย้มล่าเริง เหมือนถูกมนต์สะกด จนหมอธรรมผู้หนึ่งพูดขึ้น เพื่อดึงสติพ่อของเอกกลับคืนมา กลับไปกับพวกข้าเถอะ ลูกกับเมียของเองยังรอเองอยู่ที่บ้านเมื่อพ่อของเอกได้ยินคำว่าลูกเมีย สติทุกอย่างของเขาก็ถูกดึงกลับมา ใช่ กลับ ข้าต้องกลับบ้าน ข้าไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว จากนั้น ผีพวกนั้นก็ทำตามสัญญา ว่าถ้าหากพ่อของเอกมีจุดประสงค์ที่จะกลับบ้าน ก็จะปล่อยไป หมอธรรมทั้งสามจึงกล่าวขอบคุณผีพวกนั้น พร้อมกับบอกต่อไปว่า ต่อไป พวกเราต่างคนต่างอยู่ดีกว่าอย่ามายุ่งเกี่ยวกันอีกเลย แต่ผีพวกนั้นไม่รับปากอะไร ก่อนพวกมันจะอันตรธานหายไป ทางฝั่งบ้านของเอกตอนนี้ พ่อของเอกก็รู้สึกตัวขึ้นแล้ว พ่อของเอกก็รู้สึกตัวขึ้นมา พร้อมกับมองเห็นหน้าลูกเมีย และคนอื่นๆในหมู่บ้านอีกมากมาย เขาก็ดีใจมาก ผ่านไปพักหนึ่ง หมอธรรมทั้งสามก็กลับมาที่บ้านของเอก และทำพิธีพรมน้ำมนต์ให้ พอทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ทุกคนต่างก็แยกย้ายกันกลับเรือนของตนเอง จนกระทั่งเช้าวันใหม่ได้มาถึง หมอธรรมทั้งสามก็ไปนิมนต์หลวงปู่ที่วัดป่า ไปจุดที่หมอธรรมนั่งทำพิธีเมื่อคืน โดยมีชาวบ้านตามไปด้วยจำนวนหนึ่ง พอหลวงปู่ไปถึง ท่านก็พนมมือขึ้น บริกรรมคาถาอยู่ครู่หนึ่ง แล้วยืนสงบนิ่งไปนานพอสมควร ก่อนจะหันมาพูดกับหมอธรรมทั้งสามและชาวบ้านคนอื่นๆว่า อาตมาทำการปิดประตูระหว่างภพคู่ขนานเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก แล้วเรื่องราวในตอนนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ก่อนจากกันไป ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง อีสานมีเรื่องเล่าด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ